ดีๆใหม่ๆนี่ล่ะ แบบเราใส่เบื่อแล้วไหมครั้งสองครั้งก็ เก็บพับลงถุง ดำเอาไว้ไปบริจาคยามนั้นก็สั่งใหม่ซี้แหม อันใดใส่เบื่อแล้วก็พับลงถุง ซักพับลงถุง <coughs> น้องตากินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ ทุกคนกินข้าวเที่ยงหรือยังเนาะ ถ้าแขนมันไม่ยาวนี่เราก็ใส่ออกแดดแบบบ่ได้ดิมัน มันฮ้อนแขน มันต้องใส่ไปเต้ยหน้าฮ้านยามมื้อแลงอย่างเดียวเลยเนี่ย ให้มัน ให้มันคุมดากคุมก้นแล้วก็ใส่กางเกงสีขาว สวยเด้ ใส่กางเกงสีขาว ยังรีดผ้าอยู่จ้าอ๋อ รีดเลยจ้ารีดเลยจ้า เมื่อคืนนี่โอ้ยน้องตาเอ้ยพี่นอนไอ <coughs> สี่ทุ่มห้าทุ่มจนว่าตีหนึ่งตีสอง ตีสองครึ่ง มอยหลับไปเลย ไอเมื่อยหลาย ไอบ่มีแฮงไอ ตื่นเกือบเจ็ดโมงละบาดนี้ อืม จากมันบ่ตัดได้ให้ วันนี้สั่งของเยอะเลยเด้พี่อ่ะ สั่งหูฟัง <coughs> หูฟังไร้สาย แล้วก็ เอ่ออีหยังเนาะแปรงล้างห้องน้ำ มีด้ามจับถูถูถู แล้วก็อีหยังอีกเนาะ สั่งสามอย่างพู้นเด้มื้อนี้ สั่งในอันนั้นแหละ ลาซาด้าแล้วก็แอปตอตอ แอปตอตอ แล้วก็ยาสระผมยานวดผมโอ้ยสั่งหลายอยู่ตัวนี้ ไอ้ที่น้องตาเอามาให้ตบมาดีๆเนาะ รู้สึกว่าหน้ามัน มันมอนมัน มันแปลกๆมันดีอ่ะมันดี มันหอมหอมอ่อนๆด้วย แล้วมันแล้วกลิ่นมันติดตัวเราด้วยดิ กลิ่นติดตัว กลิ่นหอมอ่อนๆ ยิ่งไปตบตามแขนตามขานี่โอ้ยขานี่ ขานี่เหลี่ยมม่งเลยเด้ เหมือนแบบดีไหมโอ้ย ได้ค่อย มันเหมือนน้ำแมน แต่ว่าเราเอาไปเอาไป เอาไปตบตามแขนตามขา ขาก็เป็นใสๆเหลี่ยมม่งๆไหม มันดีอ่ะ เดี๋ยวใกล้ๆหมดแล้วก็จะให้น้องตาสั่งให้อีกเด้อ <coughs> ดีกว่าครีมแมน ซึมเข้าผิว ซึมเร็วซึมเร็วแห้งเร็วนะ ซึมเร็วแห้งเร็ว แบบดีอ่ะ อาบน้ำมาก็ตบก่อนตบตบ ตบเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยเซรั่มน้ำมันมะพร้าว บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็มาไล่ไล่ตาม